สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่ง ชุดพิเศษเนื่องในโอกาสครบรอบ 238 ปีกรุงรัตนโกสินทร์โดยกระทรวงวัฒนธรรม วันนี้จะพาคุณผู้ชมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ซึ่งเป็นยุคสมัยของการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองทรงขยายโอกาสทางการศึกษาทรงวางรากฐานในการพัฒนาคนพัฒนาชาติ ให้พร้อมก้าวเข้าสู่ยุคประชาธิปไตยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างโรงเรียนมหาดเล็กหลวงแทนการสร้างวัดประจำรัชกาลเพื่อจัดการศึกษาตามพระราชดำริ ปัจจุบันคือวชิราวุธวิทยาลัย สถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศ จัดตั้งกองเสือป่าและลูกเสือ ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมไว้มากมาย และทรงเลือกมาจัดแสดงละครที่แฝงคติธรรมในการเป็นพลเมืองดี มีความรักชาติ ทรงประกาศเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร ในสงครามโลกครั้งที่ 1 ทำให้สยามได้รับการยอมรับเสมอกับอารยประเทศ และทรงจัดตั้งเมืองจำลองดุสิตธานี เพื่อทดลองการปกครองระบอบประชาธิปไตย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นต่างๆ ทรงจัดสมโภชพระนครครบ 150 ปี เมื่อปีพุทธศักราช 2475 พระองค์ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับแรก เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ เมื่อทรงเห็นว่าระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ดำเนินไปตามครรลอง จึงทรงประกาศสละราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477
ขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ